SUZUKI XL7 รถยนต์ Multi-Dynamic Crossover เข้มดุดัน เต็มขั้นกับระบบความปลอดภัย พร้อมลุยทุกเส้นทาง เติมเต็มชีวิตที่ท้าทาย สู่จุดมุ่งหมายที่ไร้ขีดจำกัด สัมผัสได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูม รถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศนะครับ It's Hara It's me เป็นตัวคุณในแบบที่เป็นคุณกับ Hara Jeans พบกับ Hara Jeans ได้ทุกสาขาทั่วประเทศ พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดเริ่มที่ 30%สนใจสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ฤดูกาลสุดเดือดสุดมันเริ่มต้นขึ้นแล้ว มาดูฟอร์มนักเตะประจำฤดูกาลจาก 7 ลีกใหญ่ทั่วยุโรป กับ FIFA Online 4 พร้อมช่องทางใหม่ Discord สแกน QR Code ตามภาพได้เลยนะครับ
สวัสดีครับต้อนเข้าสู่ 5 ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกองทัพปีศาจแดงกำลังจะเจอบททดสอบที่สำคัญที่สุดของลีกนะครับในเกมเจอกับอาร์เซนอลแต่ว่าดูบอลกับแนทเนี่ยต้องบอกว่าแฟนช่องแฟนเพจฮะเราอาจจะต้องฟิตร่างกายกันให้ดีนะครับเพราะว่าทีมรักของเราเนี่ยจะลงเตะกันสัปดาห์ละ 2 นัดแล้วนะครับเพราะโปรแกรมยูฟ่ายูโรปาลีกเนี่ยกำลังจะเข้ามาเช่นเดียวกับนักเตะยูไนเต็ดของเราครับที่ตอนนี้มารวมตัวกันเต็มรูปแบบพร้อมกับ 6 นักเตะหน้าใหม่ที่พร้อมจะสู้เต็มที่ในอีก 9 เดือนที่เหลือของฤดูกาลครับตามที่ได้ไลฟ์ไปเมื่อคืนวันศุกร์นะครับนักวิเคราะห์ได้พูดถึง 4 จุดที่เอริกเทนฮากต้องไปปรับแก้และพัฒนาต่อครับจุดแรกคือผู้รักษาประตูนะครับดาบิด เดเคอาไม่สามารถสร้างเกมจากแดนหลังได้จาก 3 เกมที่ผ่านมานะครับพี่เดใช้สูตรขวดตุ้มให้ไปลุ้นกันกลางสนามนะครับแต่ก็เสี่ยงที่จะเสียบอลคืนให้กับคู่ต่อสู้ กับการตัดบอลตรงกลางครับการมีคาเซมิโร่จะช่วยทีมได้มากนะครับแต่ปัญหาคือการลำเลียงบอลขึ้นหน้าซึ่งยูไนเต็ดเนี่ยไม่ได้มีลูก้าโมดริชหรือว่าโทนี่โครสอย่างที่เรอัลมาดริดมีนะครับและทีมก็ไม่ได้ซื้อตำแหน่งนี้มาเพิ่มทางออกจึงอาจจะต้องให้คริสเตียนเอริกเซนครับลงมาล้วงบอลต่ำหรือว่าใช้เฟร็ดเชื่อมเกมขึ้นไปด้านบนแทนนะครับแนวทางการใช้คู่หูคาเซเฟร็ดเหมือนกับทีมชาติบราซิลก็น่าสนใจนะครับและจุดสุดท้ายก็คือการไม่มีศูนย์หน้ามาเพิ่มครับเทนฮากจะหมุนใช้อองโตนี่มาซิยาที่บาดเจ็บบ่อยกับคริสเตียโนโรนัลโดอย่างไรหรืออาจจะต้องใช้มาคัสแรชฟอร์ดในฐานะศูนย์หน้าตัวกลางแล้วก็พยายามจะฝึกให้ราชี่เนี่ยลงมาเชื่อมเกมหรือเก็บบอลให้ได้บ้างตรงนี้แฟนๆก็คงจะต้องหวังการฝึกสอนหรือว่าการ coaching ของเอริกเทนฮากนะครับที่พิสูจน์ได้เห็นแล้วนะครับว่าตลอด 3 เกมที่ผ่านมาเนี่ยเทนฮากปรับให้สกอตแม็กทูมิเน่กลับมาโชว์ฟอร์มดีจนกลับฝั่งได้ก็เชื่อว่าปัญหาต่างๆในทีมเนี่ยเทนฮากคงจะพยายามปรับแก้ไปก่อนครับจนกว่าตลาดซื้อขายเดือนมกราคมจะมาถึงครับเมื่อพูดถึงการใช้งานโรนัลโดแล้วก็น่าสนใจนะครับในเกมกับเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยแม้ว่าพี่โดจะลงสนามมาแค่ 22 นาทีสุดท้ายของเกมนะครับแต่ว่าตัวเลขก็ชี้ชัดว่าพี่โดลงมาสัมผัสบอลได้ถึง 16 ครั้งแล้วก็สร้างสรรค์โอกาสรวมกับมีโอกาสยิงประตูได้ถึง 3 ครั้งนะครับนับจังหวะที่เขาเนี่ยเอี้ยวตัวฟาดบอลหลุดกรอบไปนิดเดียวเทนฮากบอกว่ายังไงแล้วเนี่ยคริสเตียโน่ก็สำคัญสำหรับการหมุนเวียนผู้เล่นภายในทีมนะครับและตัวของพี่โดเองก็ดูมีความมุ่งมั่นตั้งใจมากขึ้นเมื่อเขาทราบอนาคตดีว่าเขาจะต้องอยู่กับทีมต่อไปครับขณะที่จุดเปลี่ยนสำคัญภายในทีมที่หลายท่านน่าจะทราบกันดีคือแผง back four นะครับดานนี่ซิมสันอดีตแบ็คขวาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ให้มุมมองนะครับว่า ราเฟล วารานกับลิซันโดร มาร์ติเนสต่างก็จับคู่กันอย่างเข้าขานะครับ วารานเองเนี่ยอ่านเกมได้ดีมีสมาธิแล้วก็ดักเก็บจังหวะสำคัญได้หมดนะฮะไม่ได้วิ่งหัวหมุนหรือว่าทำอะไรไม่ถูกไปตลอดทั้งเกมเหมือนช่วงที่แฮร์รี่แม็กควายฟอร์มตกนะครับลิซันโดร มาร์ติเนสเองก็มีความดุดันและคล่องแคล่วครับเขามาช่วยวารานได้ดีมากนะฮะขณะที่ไตเรลมาเลเซียก็ปรับตัวเข้ากับพรีเมียร์ลีกได้เร็วการเป็นนักเตะที่มีไฟตื่นตัวตลอดเวลาก็ช่วยทำให้พี่ๆดูคึกคักขึ้นเยอะเลยนะครับแล้วก็ปิดท้ายที่ดิโอโก ดาโลซึ่งจุดเด่นอยู่ที่การพัฒนาตัวเองตลอดเวลาครับดาโลอาจจะทำพลาดบ้างครับแต่ว่าเขาจะพยายามไม่พลาดอีกดาโลเป็นนักเตะที่ไม่ยอมแพ้นะครับพยายามสู้อยู่ตลอดเวลาจะเห็นได้จากช็อตหนึ่งที่เขาเนี่ยบล็อกลูกครอสออกหลังแล้วก็ไม่เสียเตะมุมนะครับแล้วเขาก็ไปแท็กมือกระตุ้นพี่ๆในแผง back four ก็แสดงให้เห็นชัดเจนนะครับถึงทัศนคติและความฮึกเหิมของเจ้าโลครับซึ่งตอนนี้4 back four นะครับมีความมั่นใจมากๆในการแบกแผงเกมรับให้กับทีมครับและการเก็บ clean sheet ได้2นัดติดเนี่ยสำคัญมากๆกับการต้อนรับอาร์เซนอลในวันอาทิตย์นี้ครับในส่วนของแผงเกมรุกนะครับเจดอนซานโชให้สัมภาษณ์เปิดเผยถึงเคล็ดลับการฝึกซ้อมในยุคของเทนฮากให้พวกเราได้ฟังกันนะฮะเจดอนบอกว่าเทนฮากเนี่ยให้ข้อมูลและบอกหน้าที่กับแต่ละคนให้ชัดเจนเลยครับว่าต้องทำอะไรบ้างในสนามนะครับ trick สำคัญอยู่ที่การผสมผสานความสามารถเฉพาะตัวความสร้างสรรค์และการรู้จักตัวตนของแต่ละคนเข้าด้วยกันรวมเป็นสิ่งที่เรียกว่าสไตล์ของทีมครับเมื่อแต่ละคนเริ่มเล่นกันอย่างมั่นใจมากขึ้นนะครับทุกคนก็จะมีความกล้าในการแสดงศักยภาพหรือว่าโชว์ของของตัวเองออกมาให้แฟนบอลได้เห็นครับซึ่งเจดอนซานโชเองเนี่ยนะฮะก็เช่นกันครับกับการทำได้2ประตูจาก3เกมหลังสุดทั้งการยิงประตูใส่ลิเวอร์พูลแล้วก็เลสเตอร์ซิตี้นั่นเองฮะแต่แน่นอนนะครับว่าสปอตไลท์ในเกมวันอาทิตย์นี้จะถูกจับไปที่นักเตะใหม่2คนนั่นคือแอนโทนีและคาเซมิโร่2นักเตะบราซิเลียนครับแน่นอนนะครับว่าคาเซมิโร่ที่ถูกพักเป็นตัวสำรองมาแล้ว2เกมเนี่ยมีโอกาสที่จะประเดิมลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมเจอกับอาร์เซนอลนะครับต้องอาศัยแท็กติกขั้นสูงและการช่วงชิงบอลบนพื้นตรงกลางสนามนะครับต้องอาศัยคุณสมบัติของคาเซมิโร่จริงๆนะฮะ ส่วนการใช้งานแอนโทนีก็ถือเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับเทนฮากเปิดใจกับสื่อว่าแอนโทนีจะสามารถรับมือกับความกดดันได้นะครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดที่แอนโทนีมีนะครับก็คือการสร้างสรรค์ความนิ่งและที่สำคัญที่สุดก็คือการเป็น match winner ต่อสู้ทุกอย่างเพื่อชัยชนะของทีมนะฮะแอนโทนีก็จะประจำการทางฝั่งขวานะครับแล้วก็ตัดเข้าในเพื่อจ่ายหรือว่ายิงประตูโดยที่มีซานโชขยับไปด้านซ้ายเพื่อสนับสนุนแรชฟอร์ดแล้วก็โรนัลโดนะครับแต่ว่าจุดที่จะเติมเต็มยูไนเต็ดให้แตกต่างไปจากเมื่อก่อนคือ skill และเทคนิคที่เหนือชั้นสไตล์บราซิเลียนของทั้งแอนโทนีแล้วก็คาเซมิโร่นะครับแฟนๆก็ตั้งความหวังเอาไว้แล้วครับว่าทั้งคู่จะทำให้เราดูบอลสนุกขึ้นครับและเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบอลเกมรุกอย่างที่พวกเราต้องการมาตลอดหลายปีนะครับเกมพบกับอาร์เซนอลจะเป็นเกมที่ชี้วัดว่ายูไนเต็ดจะไปอยู่ตรงจุดไหนนะฮะและควรจะตั้งเป้าอย่างไรกับพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ดูบอลกับแนทเองก็เชื่อว่าด้วยความมั่นใจของทีมในเวลานี้ครับเราจะผ่านเกมนี้ไปได้ครับลุ้นไปด้วยกันกับพวกเรานะครับสามัคคีคือพลังส่วนด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดงเพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
ขอขอบคุณ Suzuki Hara Jeans และ FIFA Online 4